ผมนายศาสตร์ศิลป์ จันทะแสง รหัสนักศึกษา 5401001632033 นะครับ ครับ วันนี้ผมจะใช้โปรแกรม SolidWorks ในการเขียนชิ้นงานชิ้นที่ 5 นะครับ เฟืองจักรยานนะครับ เหมือนเดิมครับ เข้าที่โปรแกรม SolidWorks นะครับ พอเปิดหน้าต่างขึ้นมาก็ ทำเหมือนเดิมนะครับ Part ไปที่ Sketch เลือกที่ Front Sketch นะครับ ที่ Front Plane Diameter 140 รูในจักรยาน Diameter 20 แล้วก็เขียนตรงนี้นะครับ 10 ตรงนี้ห่างจากตรงนี้ 15พอกำหนดได้เรียบร้อยก็ ทำการทิมนะครับเพื่อจะตัดออก มือลั่นไปนิดนึงครับ ชึบพอทิมเสร็จเรียบร้อย เราก็จะ extrude นะครับ ออกมาเป็นระยะ 3 มิล เสร็จปุ๊บ แล้วทำการลบคมที่ขอบนี้นะครับ มาที่ chamfer 3 องศา แล้วเปลี่ยนมุมเป็น 10 กดที่ นี่นะครับ ติ๊กถูกครับ อีกทำอีกด้านหนึ่งครับ กด Flip Direction ครับ เพื่อให้มันกลับด้านมา นี่ครับ จะเห็นว่ามันจะเป็นมนอย่างนี้นะครับ ต่อมาเราจะมาสเก็ต ให้ตรงนี้เป็น 10 นะครับ Diameter 10 Diameter 6พอเสร็จแล้วเราก็มาตั้ง ให้ความ กำหนดขนาดของมันนะครับ อันนี้ 45 ครับ เสร็จเรียบร้อยก็ Exit Sketch แล้วมาที่ Extrude Cut นะครับ Through All นะครับ คือเจาะทะลุหมด เสร็จปุ๊บมา Linear Pattern เลือก Singular Pattern นะครับ ตรงนี้ เราก็เลือกที่ คือตรงนี้ยังกดไม่ได้ครับ เราไม่เห็นแกนสมมุติของวงกลมนะครับ เรามาที่ View ครับ Temporary Axis นะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็มาที่ Linear Pattern เห็นนะจะเห็นเนี่ยครับ คือแกนสมมุติของวงกลมนะครับ เราก็ กดเลยครับ ตรงนี้360องศากด equal ตรงนี้คือให้มันเท่ากันนะครับ38ชิ้นติ๊กถูกครับ ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเฟืองจักรยานของเรานะครับ ก็จะเป็นรูปแบบอย่างนี้นะครับ เซฟครับ ชื่อชิ้นงาน 5401001632033 HW05 เฟืองจักรยาน ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟัง ขอบคุณมากครับ